ดิฉันรับงานแทบทุกวันนะคะอาทิตย์หนึ่งมีงานประมาณ4วัน5วันอย่างเงี้ยแล้วทุกวันน่ะที่ดู วิกขนาดวิกนะคะดิฉันเห็นเคยเห็นไหมตอนดิฉันไลฟ์อ่ะแล้วก็ต้องมีแบบลูกน้องอ่ะมาลองทรงวิกแต่ก่อนที่อีชัยมันอยู่อ่ะ อีชัยมันจะเป็นคนแบบเอาผมมันอ่ะ มาเป็นแบบวิกลองทรงแล้วเขาฉีดสเปรย์ฉีดอะไรอ่ะ ขนาดฉีดใส่วิกนะคะมันยังบ่นเลยว่าโอ้โหแสบ แล้วนี่ถ้าแบบเราเอาผมจริงไปทำทรงอ่ะ เสร็จ เสร็จนะจ๊ะ สนใจ ซื้อทักแชทได้เลยค่ะ After ต้องสวยแน่นอน คืออะไรคะ after คืออะไร after คืออะไรคะคุณพี่ สวยจังขอบคุณค่ะ ตอนนี้หน้าตาเหมือน20กว่า ทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะย้ายเข้าไปในห้องแล้วนะ เดี๋ยว ดิฉัน ไม่อยากคุยดังเดี๋ยวคุณนายอารมณ์เขาจะนอน อะไรของเขาก็ไม่รู้นะก็ อะไรของเขา
แสงนั้นมันเข้าตาที่เธอ
อย่าลืมปอกอันนี้ด้วยนะพรุ่งนี้ อย่าลืมปอกอะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคนดิฉันแบบ นี่เปิดเครื่องฟอก เป็นคนแบบภูมิแพ้ไงต้องเปิดเครื่องฟอก เดี๋ยวมาคุยกันต่อในนี้นะคะ นี่ว่าจะดูหนังเนี่ยเดี๋ยวจะดูหนังเดี๋ยวคุยแป๊บนึงแล้วกันจะนอนดูหนัง นี่ตัวนี้ แล้วเราก็ ปิดไฟตรงนี้ให้มันอยู่แบบบรรยากาศแบบ อึมครึมอึมครึมนิดนึง ทำหน้าที่ไหนเซนจูรี่ค่ะเซนจูรี่คลินิก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน หาที่ตั้งมุมตั้งกล้องก่อน มุมประจำก่อนนอนทุกคืนก็คือมุมนี้ ปุ้ยเขานอนกับแม่เขาข้างนอกเขานอนกับยายเขาไม่ใช่นอนกับแม่เขาปุ้ยก็นอนกับยายข้างนอกค่ะดิฉันนอนในห้องคนเดียวฟอร์ดอยู่หอชื่ออะไรไม่บอกค่ะเดี๋ยวเธอแอบไปหาผัวฉัน เดี๋ยวเธอแอบไปหาผัวฉัน ฉันไม่บอก เธอจะแอบไปหาผัวฉันใช่ไหม บอกมานะ <laughs> แซวเล่นนะคะแซวเล่น เดี๋ยวเธอแอบไปหาผัวฉัน ฉันไม่ไว้ใจชะนีฉันไม่ไว้ใจชะนีทั้งนั้น ชะนีมันร้าย ไม่ใช่รังสิตร้ายแต่ชะนีร้ายกว่ารังสิตอีก เดี๋ยวแป๊บนะคะเอาของกินเข้ามาก่อน แต่งหญิงก็ไม่ตายแต่งชายก็ไม่โป๊ะสโลแกนหน้าใหม่ สโลแกนนี้นะคะเท่านั้น แต่งหญิงก็ไม่ตายแต่งชายก็ไม่โป๊ะ น้ำพริกตาแดงแบบเก่าที่ไม่ใส่ไก่ใส่ปลายังทำอยู่ไหมทำอยู่นะคะสามารถสั่งซื้อได้ในแอปฟ้านะคะ แสดงว่าเคยทานอร่อยใช่ไหมคะน้ำพริกตาแดงดิฉันอร่อยไหมคุณพี่ช่วยรีวิวหน่อยสิ อร่อยไหม อร่อยใช่ไหมล่ะคะอร่อยใช่ไหม อร่อยใช่ไหมเอ่ย ทุเรียนทอดอร่อยมากขายเกรดพรีเมียมค่ะมันก็เลยอร่อย ทำไมโดนแบนเพราะว่าTikTok มันจะมีกฎเยอะนะคะ AI มันจับบางทีเราแบบ ไลฟ์สองที่ไปพูดถึงแอปอื่นอย่างเงี้ยไม่โชว์สินค้าบ้างอะไรบ้างโดน แล้วดิฉันน่ะเดือนหนึ่งโดนไปหลายครั้งโดนพอโดนหลายๆครั้งเข้าก็ ตะกร้าปิว ตะกร้าปิวค่ะ เคยสั่งมา3กระปุกแล้วขอบคุณค่ะ AI ไม่ดีเนี่ยโดนอีกแล้ว เนื่องจากมีเนื้อหาคุณภาพต่ำหรือภาพนิ่งเนี่ยโดนอีกแล้ว ทุกคนดิฉันลงไลฟ์แล้วนะเนี่ยดิฉันหายไปแป๊บเดียวเมื่อกี้ตอนที่ไปเอาอะไรมากินอ่ะไม่อยู่หน้าไลฟ์ไลฟ์โดนปิดกั้นไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาคุยใหม่ขอดูหนังก่อนขอนั่งดูหนังก่อนแค่นี้นะคะไปแล้วค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย